สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าแฟนเพจทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับกัจจังอีกแล้วค่ะ กัจจังก็จะมารีวิวรถอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้กัจมากับเจ้า Pajero Sport GT Plus นั่นเองค่ะ กับราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,384,000 บาท ถ้ากรณีเป็นสีขาวมุกนะคะ เพิ่ม 15,000 บาท เรามาดูกันว่านะคะคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะคะ เริ่มจากด้านแรกเลยค่ะ จะเป็นโลโก้ Pajero Sport สีบรอนซ์นะคะ ปกติรุ่นนี้เนี่ยจะไม่มีโลโก้ติดมาจากโรงงานนะคะ แต่ว่ากัดมาติดตั้งให้ลูกค้าเพิ่มนะคะ ในส่วนของตัวฝากระโปรงนะคะ ที่เป็นสีบรอนซ์เพื่อที่จะตัดกับตัวรถที่เป็นสีดำนั่นเองค่ะ และชิ้นที่2นะคะก็จะเป็นครอบคิ้วตัว C ค่ะ เป็นครอบคิ้วตัว C สีดำนะคะ เพื่อที่จะรับกับตัวกระจังหน้าที่เป็นสีดำนะคะ ตัวกระจังหน้าเราก็มาทำสีเพิ่มเช่นกันนะคะ มาค่ะขยับมาที่ด้านนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นครอบไฟตัดหมอกครอบไฟเลี้ยวนะคะ เพื่อทำให้ตัวรถนั้นดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะคะ โอเค ขยับลงมาด้านล่างเลยค่ะ ด้านล่างนะคะจะเป็นสเกิร์ตหน้าของทางไรเดอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แบบนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราไปดูด้านข้างกันเลยนะคะ ว่าด้านข้างเราแต่งอะไรกันไปบ้างตามมาเลยค่ะ มาในส่วนที่ด้านข้างนะคะ ก็ที่ติดตั้งเพิ่มก็จะเป็นคิ้วล้อนะคะ เป็นแบบเรียบเนาะ เป็นสีดำนะคะ เพื่อที่จะทำให้ดูตัวรถนั้นดูมีมิติมากยิ่งขึ้นค่ะ และในส่วนของตัวรุ่น GT Plus นะคะ จะเป็นล้อแม็ก ขอบ 18 สีที่ two-tone มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ขยับที่ด้านนี้นะคะ ลูกค้าตัวนี้ก็ติดตั้งในส่วนของกับประตูด้านข้างให้นะคะ ทั้ง 4 ด้านเลยนะคะ เพื่อที่จะเข้ากับตัวคิ้วล้อนะคะ มันทำให้ตัวรถดูมีมิติมากขึ้น แล้วก็ในส่วนของตัวครอบนะคะกันรอยมือเปิดตัวนี้จะเป็นลายเคฟลาเลยนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ Pajero Sport แบบนี้เลยสวยๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ เพื่อกันรอยเล็บของคุณลูกค้านั่นเองนะคะ และขยับมาด้านบนค่ะลูกค้าตัวนี้จะเป็นกันสาดนะคะ กันสาดอย่างดีนะคะ สวยงามลงตัวมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วเรามาดูด้านท้ายกันเลยค่ะ ว่าด้านท้ายเราแต่งอะไรไปบ้าง ตามมาเลยค่ะ มาที่ด้านท้ายนะคะ ตัวที่โดดเด่นเลยก็จะเป็นครอบคิ้วมือเปิดที่มาพร้อมกับไฟเบรกคำว่า Pajero Sport นะคะ ตัวนี้จะติดเฉพาะไฟเบรกนะคะ ขยับมาที่ด้านล่างเลยนะคะ ด้านล่างก็จะติดตั้งในส่วนของตัวสเกิร์ตท้ายนะคะ เป็นท่อเหลี่ยม เป็นท่อคู่เหลี่ยมนะคะ ของทางไรเดอร์เช่นกันนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกทรงได้นะคะ มีทั้งท่อกลมท่อเหลี่ยมนะคะ ก็ยังไงสนใจ อยากจะดูชุดแต่งนะคะ ก็ทักมาสอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะคะ และชิ้นสุดท้ายและท้ายสุดนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวครอบไฟท้ายสีดำเงานั่นเองนะคะ เพื่อที่มันจะทำให้ตัวด้านท้ายของเรานั้นดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับชุดแต่งนะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ เรามาดูโปรโมชั่นกันดีกว่าว่า แต่งแบบนี้มีโปรโมชั่นดีๆอะไรบ้าง ตามมาเลยค่ะ Y2K หน่อยค่ะ วันนี้มาช่วงถึงโปรโมชั่นกันแล้วนะคะสำหรับ Pajero Sport GT Plus คันนี้นะคะ ดาวเริ่มต้นที่ 39,000 บาท หรือชุดแต่งแบบนี้ที่ 59,000 บาทนะคะ หรือจะเป็นประกันภัยชั้น 1 นาน 3 ปี หรือจะเป็นดอกเบี้ย 0%นาน 4 ปี หรือจะเป็นฟรีบำรุงรักษานาน 5 ปีนะคะ ลูกค้าสนใจถูกใจโปรโมชั่นไหน สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ส่วนตัวหรือ ID Line ด้านล่างเลยนะคะ ยังไงวันนี้นะคะ กัดรบกวนลาไปก่อนนะคะ ยังไงฝากรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวกัจจังและทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ บ๊ายบาย